ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ ทนายอานนท์โผล่คอมเมนต์ใต้ภาพแพตตี้ ชาวเน็ตฮือฮาทนายคอมเมนต์ภาพแพตตี้เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับแพตตี้อังสุมาลิน สาวร่างเล็กที่พกความสดใสร่าเริงมาเต็มร้อย โดยถ้าใครที่ติดตามแพตตี้จะทราบดีว่าน่ารักและงดงามทั้งภายในและภายนอก เป็นกันเองสุดๆ อารมณ์ดีใครอยู่ใกล้เป็นต้องยิ้มตามตลอด อีกทั้งยังมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่องอีกด้วย แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าแพตตี้จะโดนเอี่ยวดราม่าซะแล้วค่ะ เพราะว่าทาง IG ของ One New 31 ได้มีการโพสต์ภาพของแพตตี้ที่นั่งถือแตงโมอวดความสดใส แล้วมีการผูกโบสีเหลือง จากนั้นทางทนายชื่อดังอย่างทนายอานนท์นำพา แกนนำคณะราษฎร 2563 ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่าลองผูกโบขาวนะครับ โดยมีการระบุว่าทนายอานนท์คอมเมนต์เฟซบุ๊กแพตตี้หลังผูกโบเหลืองไปเที่ยว แนะลองให้ผูกโบขาวด้านชาวเน็ตไม่คาดคิดจะเห็นทนายอานนท์ร่วมคอมเมนต์ในเพจนักแสดงสาวแฮชแท็กข่าวช่องวัน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาหนักมากๆ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยว่า เดี๋ยวเด้อเรื่องของน้องเขาไม่ล่ะจะผูกโบสีอะไร สงสารแพตตี้ เขาจะคาดสีอะไรก็เป็นเรื่องเขาไหม งงอะไปกันใหญ่ละ วันจันทร์สีเหลืองต้องเปลี่ยนเป็นวันจันทร์สีขาวไหมครับ เห็นสีเหลืองแล้วต้องดิ้นสินะ หยุดคุกคามประชาชน ผูกโบเหลืองนี่สงสัยจะไปหนักนิ้วเท้าเขาหรือเปล่านะสุดท้ายไม่จบที่สีที่มาของต้นตอแบ่งแยกคือสีแดงสีเหลือง จบปัญหาเรื่องสีไม่ได้ เพราะมีพวกชอบทำลายมากกว่าประนีประนอม มงคลชีวิตตัวอย่างที่ไม่ดีในสังคม สร้างค่านิยมที่ให้โทษ เฮ้อเหนื่อยแทนคนพวกนี้แฮชแท็กเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อ บ้าบอชักจะเยอะเกินไปเรื่องก้าวก่ายคนนี้เราชื่นชมความกล้าความพยายามของคุณมาโดยตลอดนะ แต่ครั้งนี้เราว่าเกินไปมาก แค่สีเป็นเราไม่คิดอะไรเลยนะ สีไรก็สวย ระแวงไปหมดละกับสีต่างๆ แค่สีของโบเนี่ยนะ